ใครมี ID Facebook Instagram TikTok แล้วยังไม่อยากโดนปิดการใช้งานนะครับ ต้องรีบดูคลิปนี้ทำไมเมื่อก่อนนี้เรามีหลาย ID ได้วะ แล้วตอนนี้ทำไมโดนระงับใช้งานชั่วคราว แล้วจะโดนปิดถาวรไหม มันมีระยะในการตรวจสอบยังไงบ้างนะครับ เราจะใช้เครื่องไหน หรือเราจะอยู่ที่ไหนในโลกนี้ ถ้าเรายังมีหน้าอยู่ เรายังมีนิ้วอยู่ เราก็จะเข้า ID ในแพลตฟอร์มนั้นได้อยู่นะครับบางเผลอเราไม่ต้องใช้ password ด้วยซ้ำใครมี ID Facebook Instagram TikTok หลาย ๆ ID เป็น ID เงา ID จริง ID นู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วยังไม่อยากโดนปิดการใช้งานนะครับ ต้องรีบดูคลิปนี้ แต่ก่อนอื่นหมุนโทรศัพท์เป็นแนวตั้ง จิ้มกดติดตาม แล้วไปดูกันเลย สวัสดีครับพูดจาประสาอาร์ตครับ อันดับแรกเราต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะครับ หลายคนมี Facebook หลาย ๆ ID มี LINE หลาย ๆ ID นะครับ ก็เหมือนกับการโคลนตัวเอง เป็นหลาย ๆ คนในโลกออนไลน์ อาจจะเป็น ID จริง ๆ ไว้คุยกับเพื่อน ID ไว้คุยกับพ่อแม่กับครอบครัวนะครับ อีก ID หนึ่งไว้คุยกับเพื่อนที่มหาวิทยาลัย อีก ID เป็น ID เงาไว้ส่องชาวบ้าน มีเยอะแยะมากมาย เหมือนกับการโคลนตัวเองตึ๊ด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 เป็นหลาย ๆ คนนะครับ อาจจะเป็นชื่อคนละชื่อกัน แต่มันคือตัวเราทั้งหมด อันนี้คือการโคลน ID หรือมีหลาย ID ใน 1 คนนะครับ แต่นโยบายจริง ๆ ของโซเชียลแพลตฟอร์มทั่วโลกตอนนี้นะครับ เอาตอนนี้ปี 2023 นะครับ คือ 1 คนต่อ 1 ID แล้วถ้าเรามี ID เงา <laughs> ID เงา ID ที่เราโคลนไว้หลายๆ ID นะครับ เราจะทำยังไงกับมันนะครับ แล้วมาดู step หรือระยะการตรวจสอบของโซเชียลแพลตฟอร์มไหม เราจะได้ขยับตัวกันทันไง เผื่ออยู่ดีๆเขาไปปิดชับขึ้นมาตายแล้ว ID เราเต็มเลย เอาไงดี และที่สำคัญนะครับ กฎหมาย digital ID ในประเทศไทยกำลังจะออก ได้ข่าวว่ากำลังจะออกนะครับ กลางปีนี้นะครับทำไมต้องมีกฎหมายอย่างนี้ทำไมโซเชียลแพลตฟอร์มจะต้องบังคับให้เราใช้ 1 คนต่อ 1 ID นะครับ จริงๆ แล้วเขาคิดไว้นานละว่าถ้าเกิดว่าคนหนึ่งมันมีหลาย ID ได้ มันทำ ID แล้วก็ไปหลอกชาวบ้าน ไปหลอกเงินคนอื่น ไปปลอมเป็นเพื่อนของเราแล้วก็ไปหลอกเงินเพื่อนของเพื่อนของเราแชทไปขอยืมเงินอะไรประมาณนี้ครับ ซึ่งพวกเราโดนกันเยอะมากแล้วนะครับ มันก็เลยถูกฮุบหรือว่ามีนโยบายมีกฎหมายขึ้นมารองรับนะครับว่า 1 คนได้แค่ 1 ID แล้วจะตามตัวกันเจอนะครับ แต่บอกเลยนะ ใครที่ทำ ID เงาไว้ไปหลอกเงินชาวบ้านอ่ะยังไงก็ตามตัวเจอ เพราะในโลกของอินเทอร์เน็ตอ่ะอะไรที่เราอัพขึ้นไปหรืออะไรที่อยู่บนโลกอินเทอร์เน็ตที่เป็นข้อความหรืออะไรก็แล้วแต่ครับ มันถูกระบุแล้วว่าส่งมาจากที่ไหน เครื่องของใคร มันตามรอยกันเจอมันอยู่ที่ว่าจะตามหรือเปล่า ทีนี้มาดูระยะกันว่าระยะที่เราใช้งานโซเชียลเว้ยทำไมเมื่อก่อนนี้เรามีหลาย ID ได้วะ แล้วตอนนี้ทำไมโดนระงับใช้งานชั่วคราว แล้วจะโดนปิดถาวรไหม มันมีระยะในการตรวจสอบยังไงบ้างนะครับ ระยะที่ 1 คือระยะที่เริ่มต้นนะครับ อันนี้แพลตฟอร์มจะไม่ตรวจสอบจะไม่เช็คอะไรทั้งสิ้น ถ้าเราอยากดูดีๆนะครับ แพลตฟอร์มที่ต้องการ user หรือต้องการคนเข้าไปใช้งานเยอะๆ เขาจะอยู่ในระยะเนี้ยเขาจะไม่ตรวจสอบเขาจะไม่บล็อกไม่อะไร เพราะต้องการคนโกยเข้ามาเยอะๆ ยกตัวอย่าง TikTok เมื่อประมาณปี 2 ปีที่แล้วที่มีคนเข้ามาเยอะมากๆ ใครจะสร้าง ID อะไรก็ได้ หรือเขามีนโยบายในการให้คนเข้ามาดูได้โดยที่ไม่ต้องสมัครสมาชิก แต่ว่าถ้าเกิดสมัครสมาชิก ตอนแรกจะไม่ค่อยเช็คอะไรมากมายนะครับ อันเนี้ยไม่ต้องหลบทุกคนมี ID เงาได้ตามสบายตามปกติในระยะที่ 1 เนาะ ระยะที่2นะครับคือระยะปัจจุบันในปัจจุบันปี 2022-23 ช่วงนี้นะครับ ที่หลายๆ คนโดนระงับการใช้งานชั่วคราวไปนะครับ เพราะระบบจะเช็คอีเมลกับเบอร์โทรศัพท์ที่เราผูกกับ Account หรือว่า ID ของเราไว้นะครับ พูดง่ายคือเวลาเราสมัครสมาชิกนะครับ ใครสมัครช่วงนี้นะครับ เขาจะให้เราใส่เบอร์โทร พอใส่เบอร์โทรเสร็จปุ๊บระบบมันจะส่ง OTP ไปทาง SMS ในเบอร์ที่เราใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ OTP 6 หลัก 4 หลักแล้วแต่แพลตฟอร์มนะครับ เอากลับมากรอก ก็คือการยืนยันเบอร์โทรศัพท์ อันนี้ 1 แล้วนะ อันที่ 2 คือเขาจะให้เราใส่อีเมล แล้วก็จะส่ง OTP ไปที่อีเมลเรา แล้วก็เอาตัวเลข OTP นะครับ 6 หลักหรือ 4 หลักแล้วแต่แพลตฟอร์มเหมือนเดิม เอากลับมากรอกในแพลตฟอร์ม แค่นั้นก็คือการยืนยันอีเมล เพราะฉะนั้นคนที่มีอีเมลกับเบอร์โทรศัพท์ที่ถูกยืนยันแล้วนะครับ มันก็เป็นการยืนยันว่าคนคนนั้นมีตัวตนจริง 1 คน เพราะฉะนั้นคนที่โดนระงับการใช้งานส่วนใหญ่นะครับ ส่วนใหญ่คือการสมัครก่อนหน้านั้นที่ในระยะที่ 1 ที่พี่อาร์ตเล่าจำได้ไหมสมัครได้หมดเลยไม่ต้องผูกอะไรเลย แล้วยังไม่ได้ผูกอีเมลกับเบอร์มือถือนะครับ พวกนี้จะโดนทยอยระงับการใช้งานชั่วคราว เราไม่ได้ทำอะไรผิดนะ เขาแค่เกลี่ย ID ที่เป็น ID เงาที่ไม่ได้ผูกเบอร์โทรกับอีเมลไว้ออกไป คือจะให้เรากลับเข้ามาเพื่อผูกอีเมลกับเบอร์โทรศัพท์นั่นแหละ ก็คือให้เข้าสู่ระยะที่ 2 ทีนี้ใครไม่มีก็มีระยะเวลา 30 วัน ถ้าใครไม่มีก็จะโดนปิดไปเลยถาวรนะครับ แต่ถ้าใครมีมาผูกก็ใช้งานได้ตามปกตินะครับ อันนี้คือการกรองคนที่สมัครในระยะที่ 1 เนาะ แล้วถ้าใครโดนปิดไปแล้วแล้วจะเปิดใหม่นะครับ ใช้อีเมลเดิมไม่ได้ เพราะว่าอีเมลเดิมมันถูกผูกอยู่ใน ID ที่โดนปิดไปแล้ว แล้วระบบมันเก็บไว้เว้ย มือถือด้วยเบอร์มือถือด้วย 2 อันเลยนะ ทีนี้ถ้าเกิดสมัครใหม่อ่ะเราต้องมีอีเมลใหม่หรือเบอร์มือถือใหม่ เพื่อเอาไปผูกใหม่ ไม่งั้นระบบมันเช็คเจอบอกว่าเบอร์เนี้ยถูกระงับการใช้งานสมัครใหม่ไม่ได้นะ สรุประยะที่2นะครับ ระบบเช็คอะไรบ้าง เช็คอีเมลกับเบอร์โทรนะครับ ต้องมีแล้วยืนยันแล้ว ถ้าไม่มีระบบก็จะระงับการใช้งานชั่วคราว ใครไม่กลับมาผูกภายใน 30 วัน ก็จะโดนระงับการใช้งานถาวรไปเลย หรือว่าถ้าใครอยากสมัครใหม่นะครับ ใช้อีเมลกับเบอร์มือถือเดิมไม่ได้ ต้องใช้อีเมลกับเบอร์มือถือที่เป็นเบอร์ใหม่กับอีเมลใหม่เท่านั้น โอเคป่ะ และนี่วิธีในปัจจุบันที่พี่อาร์ตพูดไปเมื่อกี้นะครับ ใช้ได้จนกว่าแพลตฟอร์มเขาจะอัปเกรดวิธีการตรวจเช็คใหม่นะครับ ระยะที่3ครับระยะอนาคตเดากันว่านะครับในวงการ IT อาจจะเริ่มประมาณกลางปีนี้ จริงๆอ่ะเขาคาดคะเนว่าจะเริ่มตั้งแต่ต้นปีแล้วล่ะ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้อือไม่อืออะไร <laughs> น่าจะเป็นกลางปีหรือไม่ก็ต้นปีหน้านะครับ คือระยะที่ตรวจด้วย bio bio คืออะไร คือการยืนยันผ่าน Face ID คือสแกนหน้าเหมือนกับมือถือที่ใช้สแกนหน้าปกตินะครับ หรือว่าใช้สแกนนิ้วนะครับ อันนี้คือระบบ bio คือยืนยันตัวตนด้วยสิ่งที่คนคนนั้นเป็น อันเนี้ยหนึ่งคนมีหนึ่งอันแน่ๆหนึ่งคนหนึ่งอันแน่ๆ แต่ว่าน่าจะติดเรื่องเทคโนโลยีของ mass หรือว่าคนทั่วไปหลายๆ คนที่ไม่ได้รองรับโทรศัพท์ที่สแกนหน้าแบบ Face ID นะครับ คือยังไม่มีกล้องหน้า หรือว่ายังไม่มีระบบสแกนนิ้วนะครับ มันอาจจะถูกเลื่อนไปก่อนจนกว่าโทรศัพท์มันจะอัปเกรดขึ้นมาแล้วคนส่วนใหญ่ 70-80%ใช้โทรศัพท์ที่มีระบบนี้แล้วนะครับ แล้วถ้าระบบนี้มาแล้วยืนยันด้วย bio หรือยืนยันด้วยสิ่งที่คนคนนั้นมีจริงๆอ่ะจะเกิดอะไรขึ้น ID เงาของพวกแกก็จะหายไปในทันที เพราะว่าคนหนึ่งมันจะโคลนเป็นหลายๆคนในโลกอินเทอร์เน็ตไม่ได้อีกแล้วนึกออกปะคือถ้าเกิดระยะปัจจุบันอ่ะเราแค่สมัครอีเมลใหม่ สมมติพี่อาร์ตนะ ยกตัวอย่างนะ ไม่ต้องไปทำตามนะ อันนี้แค่ยกตัวอย่าง พี่อาร์ตอยากมี 3 คนในโลกอินเทอร์เน็ต พี่อาร์ตก็ไปเปิดเบอร์โทรศัพท์ 3 เบอร์ สมัครอีเมล 3 อีเมล ก็จับคู่กัน แล้วก็สมัคร ID สมมุติเป็น Facebook ละกัน พี่อาร์ตก็จะมี Facebook 3 ID 3 คนได้ ซึ่งมิจฉาชีพใช้วิธีนี้ หลอกพวกเรา วิธีการเช็ค เวลามีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง คือ อันนี้นอกเรื่องแต่มีประโยชน์ ถ้าบอกว่าจะโดนหลอกนะครับ สิ่งที่เราโดนหลอกก็คือตอนเราโอนเงินนึกออกปะถ้าเราไม่โอนเงินเราแค่คุยถึงคุยกับใครก็ไม่รู้ ยังไม่ถือว่าโดนหลอกนะเว้ยจนกว่าเราจะโอนเงิน เพราะฉะนั้นเรา part ที่ part โอนเงินเลย ก่อนโอนเงินโทรไปเช็คคนคนนั้นเลย ไม่ต้องกลัวเขาจะอาย หรือว่าไม่ต้องกลัวว่า เขาจะรู้สึกอะไรไม่ดีกับเรานะครับ คือแบบเอ้ยเขาไม่อยากโทรมาเขาแค่แชทมาบอกเราว่าจะยืมเงินหรือว่าอะไรพวกนี้นะครับ เราโทรคุยเขาตรงๆเลย เพราะตอนนี้มิจฉาชีพเยอะมากๆ เยอะโคตรเยอะอ่ะ เพราะฉะนั้นคุยตรงๆเนาะ อันนี้นอกเรื่อง เพราะสมัยนี้มิจฉาชีพมันใช้เทคนิคนี้ในการเปิดแล้วก็มาหลอกพวกเรานะครับ จะได้ระวังตัวกันเนาะ สรุปนะครับ การตรวจเช็ค ID ในโลกอินเทอร์เน็ตของแพลตฟอร์มทั่วไปนะครับ คือทุกอย่างมันจะใช้มาตรฐานเดียวกันแหละ มี 3 ระยะ ระยะที่ 1 คือระยะในอดีต ในช่วงที่แพลตฟอร์มเริ่มใช้งานใหม่ๆนะครับ ก็จะโกยคนเข้ามาเป็นผู้ใช้งานหรือ user ให้มันเยอะที่สุดนะครับ เขาก็เลยไม่เช็คอะไรมาก ระยะที่2เนี่ยเป็นระยะที่เริ่มตรวจสอบกันละ เพราะมีเริ่มมีมิจฉาชีพเข้ามาเยอะแยะมากมายนะครับ ก็จะตรวจสอบด้วย อีเมลกับเบอร์โทรศัพท์นะครับ ให้ยืนยันนะครับ ถ้าใครโดนระงับการใช้งานชั่วคราวไปก็ลองเช็คก่อนว่าเราผูกหรือเปล่านะครับ ครั้งยังไม่ผูกก็ไปผูกซะ แล้วก็ใช้งานได้ตามปกตินะครับ เราไม่ได้ทำอะไรผิด เขาแค่เกลี่ยให้เราไปผูกเท่านั้นแหละ ระยะสุดท้ายระยะที่3 ใช้คำว่าระยะสุดท้าย <laughs> ระยะอนาคตแล้วกันระยะที่3อนาคตนะครับเขาจะผูกด้วย bio หรือว่า Face ID หน้าเราที่ถูกโทรศัพท์สแกนหรือไม่ก็นิ้วนะครับที่สแกนผ่านโทรศัพท์นะครับ เพราะนั้นเราจะใช้เครื่องไหนหรือเราจะอยู่ที่ไหนในโลกนี้ถ้าเรายังมีหน้าอยู่เรายังมีนิ้วอยู่ เราก็จะเข้า ID ในแพลตฟอร์มนั้นได้อยู่นะครับเผลอเราไม่ต้องใช้ password ด้วยซ้ำเราแค่ใช้ bio เนี่ยในการเข้าสู่ระบบนะครับ ตอนนี้ช่องพูดจาภาษาอาร์ตนะครับมีปุ่ม Super Thanks นะครับอยู่ด้านล่างคลิปนะครับเป็นปุ่มรูปหัวใจใครอยากสนับสนุนช่องนะครับจิ้มที่ปุ่มนั้นได้เลยนะครับ ใครมีคำถามนะครับคอมเมนต์ถามพี่อาร์ตด้านล่างใต้คอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับขอคนละ1ไลค์1แชร์เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับแล้วเจอกันบ๊ายบาย